ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน การงานช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นมาก จะมีเงินทองไหลมาเรื่อยๆ และแน่นอนว่าหากคุณทำงานนี้คนเดียว หรือเป็นผู้นำจะรุ่งสุดๆ แต่ก็ต้องทำใจเรื่องความเหนื่อย เพราะคุณรู้สึกว่าต้องลุยงานคนเดียว อาจสร้างความเหนื่อยล้าแก่ร่างกายของคุณได้ การเงิน คุณจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นในช่วงนี้ เป็นเพราะใจของคุณแข็งและมีระเบียบวินัยในช่วงที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้ไปจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาอีกแน่นอน ส่วนใครที่อยากกู้เงิน ทำบัตรเครดิต หรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคาร ขอให้รีบทำ เพราะมันจะผ่านไปได้ดีในช่วงนี้ ความรักของคนโสด หากมีคนเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ดีพอ ก็อยู่คนเดียวไปก่อน เพราะมีเกณฑ์ว่าหากคุณเปิดใจรับใครเข้ามาในช่วงนี้ จะนำมาซึ่งความวุ่นวาย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ต้องพยายามใส่ใจกันให้มากขึ้น เพราะช่วงนี้จะห่างเหินกันมากขึ้น เรื่องของสุขภาพจะเกิดปัญหาจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอ